Huggy มีให้เลือกใช้เงินปลดล็อก แต่ละสี อ๋อ ค่าสถานะไม่เหมือนกัน มี skill ด้วย ระดับความหายาก common common epic epic แล้วก็ legend นะฮะ legendary นะครับ เลือดเต็ม เฮ้ย เดี๋ยวนะ มัน battle royale หรือเปล่าเนี่ย กระโดดมาจากเครื่องบิน Huggy มาจากเครื่องบิน ลงมาแล้ว นี่เป็นไง ลงมาแบบ battle royale แล้วลงมาเพื่ออะไร สู้คนอื่นเหรอ เหมือนวิตตี้เลยอะเดินเข้าไปในพุ่มไม้นะฮะ คล้ายๆวิตตี้ เราทำอะไรได้บ้างเตะได้ ปล่อยพลังได้ อันอื่นคือต้องดูโฆษณาก่อน ลองเตะดูก่อน สวัสดีนาย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวคนยิง เดี๋ยวใครยิงอะดูสิ อ๋อ ดาวขึ้นหนึ่งดาว ตำรวจยิง เราไม่มีปืน เดี๋ยวนะ แต่เราปล่อยพลังได้ นี่ <laughs> ฮักกี้แกมีพลังนี้แต่เมื่อไหร่ โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยยิงแม่นเกินไปไหมเนี่ย หลบไม่ได้เลย ดูสิ โอ้โห เต็มไปหมด What อ๋อ energy หมด เติม energy ไหมดูโฆษณานะ ยิงโดนทุกนัดเก็บเงินก่อน โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว โอ้โห อ๋อ3 ดาวตอนนี้ 3 ดาว เฮ้ยยิงแม่นมาก มันหลบหลังตึกไม่ได้เหรอ เอาโดนรถเหยียบ มีคนโดนรถเหยียบ Huggy ไปฝึกพลังมาจากไหน เดี๋ยวยังตามมาอีกเหรอ ยังตามมาอีก ยิงไปเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ลงร่มมาใหม่ นี่คืออะไร มี quest ให้ทำฮะ ขโมยรถอย่างนี้ พังรถ ได้เลย ดาวขึ้นไหมขโมยรถ ลองปีนตึกดู ตรงนู้นเลย ถึงไหม ถึงด้วย What โอ้ สุดยอด Huggy Huggy <laughs> Spider อ๋อ เหมือนใน trailer ไง trailer chapter ที่2นะฮะ spider หมายถึงอันนี้เหรอ เขาไต่กลับขึ้นมา นี่เป็นไง Huggy อยู่ในเกมนู้นได้แต่ปีนโรงงาน อยู่ในเกมนี้ปีนตึกได้เลย กระโดดลงไปไม่เป็นไรใช่ไหม นี่ มีท่ากระโดด น่ะ อือฮึอันนี้คือท่าอะไร กระโดด อ๋อ กระโดดปกติ แล้วอันนี้มียาแมงมุม ปล่อยยาแมงมุม อ๋อ ติดโอ้ยทุกคนถือปืนหมดเลยเหรอ เดี๋ยวสิ ผมแค่ปาใยแมงมุมทำไมโหดอย่างนี้ตำรวจเกมนี้ เออาก็ยิงเออาก็ยิง เอาอีก แปะไป นี่โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว ข้างหลัง อยู่บนตึกยิงถึงไหมเนี่ย ปีนดีกว่า ไป ฮะ เป็นไง ทีนี้ก็ยิงไม่ถึง แหม Huggy Spider GTA ทุกอย่างมารวมกันในเกมนี้ ข้างล่างยิงไม่ถึงฮะ หาเราไม่เจอปาไป ไม่โดน ไม่โดนอ๋อโดนแล้ว เป็นไง ยิงดีนัก ยิงดีนัก ไปนู่นแล้ว เดินเร็วแฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ นี่อยู่บนตึกสบายเลย ยิงพลังไป ปล่อยพลังนี้ด้วย ปล่อยพลังนี้ด้วย ปล่อยมาจากตาใช่ไหม มองไม่เห็นอะ Huggy Energy หมด <laughs> 4 ดาวแล้วครับ แต่ตำรวจยิงเราไม่ได้เลย เพราะอยู่บนตึก easy มาก 5 ดาวแล้ว ไม่มีใครยิงเราได้ เราอยู่บนตึกหาไม่เจอ แปะไป แปะยายแมงมุมไป แปะยายแมงมุมไป วิ่งเร็วมากเลยตำรวจ โดนไหม โดน ลงมาปุ๊บโดนยิงปั๊บ เตรียมตัว Huggy โดนยิงแน่นอน ขโมยรถ รถจอดก่อนดิเฮ้ย ดึงได้ไหม ดึงมานี่ ขโมยรถ เข้ารถยังไง เข้าไปในรถ โอ้โอ้โอ้ระเบิด รถระเบิด <laughs> ปีนตึก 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 ตรงนู้น ไป โอ้ ปีนได้ไกลมากฮะ ปีนตึกได้ไกลมาก นี่จากตึกนี้มาตึกนู้น อย่างไกล แต่ก็ยังปีนได้ ระเบิดรถ ระเบิดรถ ฮะ 2 คัน ไม่โดน ไม่โดน 3 คัน กี่คันนะ 5 คันใช่ไหม อ้าว อ๋อ มอเตอร์ ต้องรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ไม่นับ <laughs> Ghost Rider นับไหม นับแล้ว โอเค ต้องมอเตอร์ไซค์ฮะ เอาขับเหยียบกันเอง ขโมยรถบัสได้ไหม รถบัสจอดก่อน จอด อ๋อ นี่ไง ดึงได้ขโมยได้นะฮะ Huggy อาชีพใหม่ฮะ ขับรถบัส รับผู้โดยสาร โอ้ย ขับช้ามากรถบัส ขับช้ามาก เฮ้ย รถเท่คันนี้ รถใครเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมทำอะไรผิดเดี๋ยวก่อน คันนี้รถใคร ขอนั่งหน่อย แบทโมบิลวะเนี่ย ไปเลย เอาขับไม่ไป ขับไม่ไป โอ้โห มาลอง skin นี้ดูนะครับดูโฆษณา6ครั้งรับ skin นี้ฟรี ฟันเป็นอันนี้ด้วยเหรอฟัน2สีใช่ไหม มือสีเขียว ตัวสีม่วงๆนะฮะ โอเคเฮ้ยมีรถถังด้วย เดี๋ยวนะ ขึ้นได้ คือรถถังต้องดูโฆษณาด้วยนะฮะ ขับรถถังปกติมีเป็นจรวด10อัน ยิงได้เลยใช่ไหม นะยิงคันนี้ดีกว่า รถใครตั้งแต่เมื่อกี้ละ ยิงไป <laughs> โดนคนไม่โดนรถ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันชาร์จได้ไหมเนี่ย คือยิงแล้วยิงเลยฮะเฮ้ย บางอาจมายิงรถถังเหรอ เจอหน่อยนี่ รถ ตรงนี้ นี่ระเบิดแล้ว นี่ก็เดินผ่านชิวเลยนะ มันมีเลือดไหมรถถัง เหมือนจะไม่มีเลือดฮะรถถัง ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ <laughs> อ๋อเก็บเงินได้ด้วยเหรอในรถถัง โอเค เก็บเงินได้พังรถมอไซค์ไปได้ quest ไหม ได้ สบายเลยอย่างงี้ ฮะไม่ต้องห่วงตำรวจ แค่ชนก็ปลิวแล้วอะ เงินเพียบ เงินเพียบฟาร์มเงินไป ยิงไป5ดาวแล้วฮะอ๋อนี่ไงรถ ขับได้แล้วคันนี้เอา แค่เบียดก็ระเบิดแล้วอะ เฮ้ยมอไซค์มอไซค์ มอไซค์คันหนึ่ง <laughs> รถบัสสิระเบิดไหม รถบัส ยิงยังไงให้มันโดน รถบัส เฮ้ยฟาร์มเงินสบายเลยอย่างงี้ มอไซค์คันหนึ่ง มอไซค์มอไซค์มอไซค์สุดท้าย ไม่โดนแฮะ หมดแล้วกระสุนหมดแล้ว ขับได้อย่างเดียว ชนไปชนไป quest ครบแล้วฮะ รับรางวัลตรงไหนอะ ไม่เห็นให้เงินเลย นี่เดินถือปืนกันนี่ไม่ใช่ตำรวจใช่ไหม มีปืนกันหมดเลย เดินกันชิลมากแล้วนี่ใครยิงอยู่เนี่ย ยิงไม่หยุดเลยเนี่ย ข้างหลังอ๋อตำรวจ อ้าวรถเบียดกันรถเบียดกันใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวไปเคลียร์ให้ ไม่ต้องห่วง ใจเย็นครับใจเย็นครับ เคลียร์กันได้ครับผม ค่อยๆคุยกัน ขนาดออกมาจากรถถังยังต้องดูโฆษณา <laughs> เก็บทุกเม็ดจริงๆขึ้นไปนั่งดูรอบหนึ่ง ออกจากรถถังก็ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าปีนตึกมันไม่ใช่ Huggy อะ Huggy ไม่น่าจะปีนอย่างนี้ ไปตึกนู้นดีกว่า Huggy เนี่ย แต่ถ้าพุ่งตัวนี้เท่นะ พุ่งไปไกลหน่อย ตึกนู้นเลย ไป ถึงด้วย นี่ ดูหน้าหน่อย หน้ากวนดีหน้านี้ฮะ ปีนไป โอ้ปีนข้ามมุมตึกก็ได้ สุดยอดเลย Huggy เท่มาก บอกให้จอดไม่จอดใช่ไหมเจอพลังหน่อย Huggy ปล่อยพลัง นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดไฟละติดไฟละ ดึงออกมาโอ้ยดึงไม่ทัน เอาคันนี้อีกแล้ว แบทโมบิล ดึงมานี่เลย <laughs> ไม่ต้องไปไหน ระเบิด ระเบิด พลังหมด ดึงมานี่เลยรถตำรวจ รถตำรวจมานี่เลยครับ มานี่เลยครับ ไปไหนไปไหน ยิงหน่อย เฮ้ยรถตำรวจพังดาวไม่ขึ้นแฮะ ดาวไม่ขึ้นแฮะรถพัง แต่ถ้าเกิดต่อยคนเนี่ยดาวขึ้นเลย